แสบตานิดนึงพอดีว่าเรามาอัดกลางแจ้งเลยวันนี้5 โมงไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรวันนี้ก็เลยเราจะมาดูซิว่ารถของเรานี่แต่งไปละทั้งหมดกี่บาท ซึ่งเจ้าของรถยังไม่รู้เลยว่าแต่งมากี่บาทแล้วเพราะว่าเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่เดี๋ยวมาไล่กันเลยทุกชิ้นจะมีราคาเกือบหมดเอาเป็นตีราคาคร่าวๆก่อนดีกว่าแบบหลักพันอะไรเงี้ย เราจะมาไล่อะไรแต่ละชิ้นนะฮะว่าตอนนี้นี่แม่งราคาเท่าไหร่แล้วทั้งรถอย่างแรกเลยยังไม่ได้ล้างเลย ครอบหน้า ของพี่หน่อย NST นะฮะราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบ 6,000 ได้ 5,600 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะนี่ก็จะได้ตามนี้นะฮะ1 2 3เอ้ยไม่ใช่ดิ1 2นี่3อุดกระจกด้วยชิวด้วยนั่นแหละสติ๊กเกอร์ด้วย ตัวนี้ 5,000 นะฮะใส่แล้วมันก็จะประมาณนี้เลยก็จะหล่อเท่ประมาณนี้ แม่งเหมือนตัวพันเปียบไม่ต้องสังเกตนะครับว่ารอยอะไรพอดีผมละเมอไปหน่อยเลยไปทุ่มรถกระบะเล่นหน่อย ดีนะไม่ชนแบบชนหน้ากากหักไปเลยคือตอนนี้เราจำครอบหน้าเดิมมันไม่ได้แล้วครอบหน้าเดิมเป็นไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็อย่างต่อมานะฮะนี่เลย วิงหรือเขาเรียกว่าปีกคล้ายๆปีก V4 นะฮะคือเราได้แรงบันดาลใจมาจาก V4 นะฮะ V4S V4R ดูคติเอาง่ายๆคือลองหาหลายปีกมากเลยนะมันก็น่าจะลงตัวที่สุดน่าจะเป็นปีกนี้เป็นปีกของเพจใดเพจหนึ่งนี่แหละเป็นตัว V2 ไม่ก็ V1 นี่แหละเอ้ยตรงเอ้ย V2 นี่เป็นปีก V2 ราคาอยู่ที่คือถ้าสั่งกับเพจเลยน่าจะประมาณพันกว่าแต่นี้ผมได้มือ2มาได้จากในกลุ่มมาประมาณ600ตัวนี้บางคนคาร์บอนนะฮะได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,900 นะฮะ 2,900 ละรวมเป็นเท่าไหร่วะ เท่ากับ 9,100 ละตอนนี้ 9,100 แล้วนะฮะ3ชิ้นคือตัวนี้ผมได้มาถูกหน่อยนะฮะพอดีว่าไม่รู้เหมือนกันมันราคาถูกมากเลยชอบมากงานสวยมากจริงๆแล้วเนี่ยเพจบางเพจน่าจะขายประมาณเกือบ 4,000 ได้ประมาณนั้นแต่นี้ถือว่าได้ราคาถูกมากแล้วงานก็ดูงาน ก็สวยเลย ไอตัวนี้ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าตัวนี้ผมไม่รู้ราคานะฮะมันได้ติดรถมาตั้งแต่ซื้อรถมาแล้ว อันนี้เอาออกไปไม่รู้เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้ตัวนี้นะฮะมันจะเป็นตัวต่อบังโคลนนะฮะมันดีอย่างหนึ่งคือตรงเวลาขับขี่รถอะหินดินทรายมันกระเด็นใช่ไหมมันก็จะกระเด็นโดนตรงนี้เว้ยมันจะไม่กระเด็นเข้าไปในหม้อน้ำ600 บาทเป็น 9,700 ละ ส่วนกาบหม้อน้ำเขาติดมาให้เลยนะครับของ H2R H2R H2C วะมีติดไว้ก็ดีนะฮะกาบหม้อน้ำเดี๋ยวหินดินทรายแม่งกระเด็นเข้าไปแต่จริงก็ไม่น่าหรอกเพราะเราติดตัวกันบังโคลนไปแล้วเราก็เสริมแม่ง2ชั้นเลย กันไว้กันล้มไม่เกี่ยวเพราะว่าเราได้จากเจ้าของเดิมนะฮะส่วนท่อนะฮะนี่ท่อไดโวนะฮะตัวนี้ได้ถูกหน่อยเพราะว่าไปซื้อมือสองมาก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 6,500 นะครับตอนแรกอ่ะมันใส่ไม่ได้เว้ยไม่รู้ว่าทำไมเราก็เลยต้องไปร้านท่อเว้ยแล้วทำการดัดหรือสับนี่แหละ สับแล้วก็ย้ายมาติดตรงนี้นะฮะมันจะมีรอยเชื่อมอยู่ นั่นแหละ เพราะว่าตอนแรกแม่งยัดเข้าไม่ได้อะทุกคนเข้าใจไหมว่าแบบมันเข้าไปอะแล้วมันเข้าไม่สุดเว้ยปกติมัน เข้าไปปุ๊บมันก็สุดเลยผมก็อธิบายไม่ถูกอะ ร้านท่อเขาบอกประมาณนั้นว่า 6,500 เนี่ยสภาพงานก็ประมาณนี้แต่เหมือนจะมีรอยนิดนึงนะตอนแรกที่เอามาแต่รอยอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้แป๊บนึงเราหาให้ดู เนี่ยมันจะมีรอยตรงนี้ นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่มันจะมีรอยแค่ตรงนี้นิดเดียวแต่ไม่น่าเห็นหรอกถ้ามองไกลๆก็ถือว่ามันก็โอเคอะราคานี้รวมเป็นเท่าไหร่วะ 9,700 บวกประมาณ 6,500 นะครับก็จะเป็น 16,200 16,200 ละมาหมื่นละเป็นหมื่นละ ต่อมาห้ามลืมเด็ดขาดก็คือยางนะครับยางของคอนติรถ ของคอนติ อ่านเว็บแรกนึกว่าของคาเนชั่นนะฮะไม่ใช่ละนั่นนมข้นละติดตัวนี้ผม up size มานะครับตอนแรกผมใส่108นะครับตอนนี้ผมใส่109ละใหญ่ขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งก็ถือว่าดีหน่อยตัวนี้อ่ะราคาอยู่ที่ประมาณ 9,500 9,500 ก็รวมเป็นอ่ะรวมติดตั้งด้วย10,000เลยคิดง่ายๆก็รวมเป็น 26,000ละตอนนี้ท้ายสั้นไม่เกี่ยวท้ายสั้นของ DNA นะฮะไม่เกี่ยวนี่เจ้าของเก่าเขาติดมาให้ต่อมาทีเด็ดนะครับของคันนี้ก็คือเพิ่งมาใส่มาเลยเป็นท้าย ทรงตัวพันแล้วก็ไฟท้าย 250 WR นะฮะก็มันมีครอบเบาะด้วยแต่ตอนนี้ผมเก็บไว้ที่บ้านเพราะว่ามันใส่ไม่ได้พอผมใส่แล้วแบบเนี้ยมันจะกินสีตรงนี้มากเลย เป็นของ GT Bike นะครับเพิ่งเป็นท้ายใหม่ของเพจเขาสวยดีนะนี่ประมาณนี้ ก็มันดีอย่างหนึ่งตรงมันทำให้เราสปอร์ตขึ้นนะครับแต่เบาะดูว่าเบาะจะแข็งมาหน่อยพอดีคนซ้อนมึงมาซ้อน ใช่ไหม เธอเบาะเป็นไง
บอกก็ โอ้มัน แข็งอ่ะ
มันแข็ง เอาละสายซ้อนเราบ่นแล้วนะครับบอกว่าเบาะแข็งมาหน่อยนะฮะ ก็แข็งแหละ แล้วก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงถ้าเป็นคนซ้อนมันก็จะไม่เหมือน feel เดิม feel เดิมจะแบบซ้อนสบายกว่าพอมันเป็นแบบเป็นราบเลยมันไม่ได้ยกสูงขึ้นส่วนไฟท้ายนะครับผมก็เปลี่ยนมาด้วยคือตอนแรกเขาจะใส่ของ JPA มาให้
ถ้าเกิดมันจอดในที่มืดอ่ะมันจะเห็นว่าอย่างนี้เห็นนะแต่พอขี่โดนแดดจริงอ่ะคือมองไม่เห็นเลยเว้ยมองไม่เห็นว่ามันเบรกหรือไม่เบรกอ่ะ
ส่วน JPA ผมว่าไฟท้ายแม่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันไม่ค่อยสว่างก็เลยเปลี่ยนสั่งของอินโดนีเซียเข้ามาประมาณ700 บาท แล้วก็รวมท้ายอีกท้ายตัวนี้ถ้ารวมตุ่นมดก็จะราคาประมาณ 6,900 6,900 อ่ะ 7,000 อ่ะ 6,990 นี่แหละก็คือ 7,000 7,000 บวก700 7,700 เนี่ยท้ายทั้งหมดนะที่ทำไปท้ายมาด้วย 7,700 ตัวนี้งานมันจะราคาประหยัดหน่อยมันดีหน่อยแต่ถ้าไปซื้อของอีกแบบนึงก็คือพี่หน่อยโซ่ตึงก็น่าจะครบจบแต่ราคาจะเจ็บมาก ทรงมันก็จะประมาณนี้ทุกคน มองมุมนี้มันก็นี่ มันก็สวยนะนี่ ทรงตัวพัน 7,700 26,000ก็รวมเป็น 33,000 แล้วนะครับประมาณมา 30,000 แล้วแป๊บๆเดี๋ยวดูซิมีอะไรอีกก็นี่เลย ที่จับโทรศัพท์และคนถามหามากว่าติดยังไงเดี๋ยวบอกจริงๆผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วแหละจริงๆอ่ะเราก็แค่ หาเหล็กรูอ่ะมาดัดเหล็กรูตัวใหญ่อ่ะมาดัดปุ๊บแล้วปกติที่จับโทรศัพท์มันก็ยึดกับอุดกระจกใช่ไหม มันจะยึดอยู่ประมาณเนี้ย มันจะยึดอยู่มุมนี้ซึ่งเราก็ติดหันมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็หันมาหาตัวเราอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยได้ละที่จับโทรศัพท์ตัวนี้ก็ราคา200 บาทนะฮะไม่แพงมากเพราะว่าเราก็เน้นใช้งานเหมือนกัน แต่ผมตอนนี้ผมว่าผมจะเปลี่ยนแล้วมันเยินเกินไปหน่อยแล้วแล้วแบบถ้าหันอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยตรงนะถ้าโทรศัพท์ใส่เข้าไปมันจะเอ็นอย่างเงี้ย ตามอายุการใช้งานแหละเนี่ยไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะฮะตัวนี้กันรอยคาร์บอนของ H2C นะฮะตัวเดียวกับกาดหม้อน้ำส่วนมันจะมี Undertail ด้วย Undertail ที่ผมเคยซื้อมา คือตัวเนี้ยใส่แล้วมันมีข้อเสียหลายอย่างก็คือมันแปะ 3M มาแล้วอะ 3M ไม่สนิทเว้ยพอขี่ไปนานๆอะแม่งตกแล้วมันเป็นช่องโหว่เลยอะ
แม่งหลุดหมดเลยแม่งไม่ค่อยดีเลยเว้ยเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนกลับเป็นอันเดิมดีกว่าดูท่าละ
แล้วน้ำมันสามารถเข้าไปได้แล้วมันก็ทำให้ระบบไฟมันช็อตอีก คือมันเดินไฟมามันไม่ค่อยดีด้วยก็ราคาตัวนั้นที่ผมซื้อมาอยู่ประมาณเกือบ 3,000 อ่ะตีไป 3,000 ก็ได้แล้วก็รวมกับที่จับโทรศัพท์ด้วยก็ตอนนี้ก็เป็น 36,000 ละ คิดถูกไหมวะเดี๋ยวผมจะขี่รถให้ดูรอบนึงนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูไฟท้ายด้วยนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยถ่ายมุมไฟท้ายอันนี้เลยเพราะตอนแรกเราถ่ายของไฟท้าย JBA มานะฮะ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่งที่เรามีทั้งหมดโดยสรุปยอดนะครับยอดก็ประมาณ 36,000 บาทนะครับรวมของแต่งที่ผมเคยถอดไปด้วยตอนนี้ก็คือรถขาดอย่างเดียวนะครับขาดความปลอดภัยอย่างเดียวคือการสะบัดตอนนี้ก็กำลังจะเก็บตังค์อยู่ การสะบัดน่าจะใส่ของ YS ไม่ก็ RCB เพราะว่าตอนนี้กำลังเล็งๆอยู่มีการสะบัดแล้วก็มีอะไรวะการสะบัด Quick Shift อาจจะเปลี่ยนยางด้วยยางอาจจะเป็น Pirelli ก็ได้เพราะว่ายางใช้มาเกือบปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่ดอกยางก็ยังมีอยู่ไม่ค่อยได้วิ่งมากนี่น่าจะเหลือไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอกสนามแล้วก็ครอบถังคือมันเหลือเยอะแหละเดี๋ยวค่อยแต่งนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิป สิ้นปี 2020เท่าไหร่วะ
21
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของ 2021 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปลงคลิปอีกทีปีหน้าเลย ปีหน้าเลยนะ อีกนานเลยนะ ปีหน้า เพราะว่าผมจะกลับบ้านเว้ย แล้วผมคอมผมอยู่นี่ไง แล้วผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กไง ผมก็เลยไม่ได้เอากลับบ้านด้วย มันก็เลยอยู่นี่เลย ใครจะตัดก็ต้องขึ้นมาตัดนี่ไง ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าเลยนะครับสำหรับคลิป CBR และปีหน้านั่นจะเปิดมอแล้ว เราจะไปร่วนเล่นที่มอกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ไป